ตัวที่สามครับ น้องเขียวมะนาวเมตรสามสิบ หมายเลขยี่สิบเก้า เทสครั้งที่หนึ่งครับ โอ้ โอ้โหขึ้นไปเลยสามเก้า น้องเขียวมะนาวเมตรสามสิบ หมายเลขยี่สิบเก้า โอ้ผ่านเลยแบบนี้ โอเคผ่านผ่านผ่าน ผ่านก็ผ่าน